สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Tokusou Sentai Dekaranger เฮนชินเทนโช Master License ในปีนี้ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ ว่าจะเป็นการครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Tokusou Sentai Dekaranger ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างชอบมาก ช่วงนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาย้อนเก็บตามหลังกันนะครับสำหรับ Master License ก็เป็นอุปกรณ์แปลงร่างในลักษณะของสมุดพกตำรวจที่จะทำให้ด็อกกี้ครูเกอร์หัวหน้าสำนักงานตำรวจสาขาโลกแปลงร่างเป็น DekaMaster ได้ แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลยสำหรับ Master License ก็จะมีลักษณะเหมือนกับ SP License ของเราเดกะเรนเจอร์แต่จะเปลี่ยนโทนสีเป็นสีดำตัดทอง ลูกเล่นการเปลี่ยนโหมดก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิม และ Master License ในมุมต่างๆ รูปแบบแรกการแปลงร่าง ในส่วนของตราสัญลักษณ์ก็จะเป็นสีทอง และก็จะมีลวดลายเพิ่มเติม เพื่อแสดงให้เห็นกันว่านี่เป็นระดับหัวหน้ากันด้วย ในส่วนด้านล่างก็จะเป็นรูปของ DekaMaster แล้วก็รายละเอียดของอาวุธที่ใช้ ซึ่งจริงๆในชุดก็จะมีสติกเกอร์อีกแบบที่เป็นลักษณะโล่งๆกันด้วย รูปแบบที่สอง โหมดโทรศัพท์ รายละเอียดในส่วนด้านบน แล้วก็ด้านล่าง รูปแบบที่สาม Judgment Mode ด้านบนก็จะเป็นสัญลักษณ์มีความผิด ด้านล่างก็คือไม่มีความผิดนะครับ ในส่วนของซองใส่ก็ยังคงมีรูปแบบเดียวกับของ SP License แล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกันกับ SP License กันดูบ้าง ด้านหน้า ด้านหลัง โหมดแปลงร่าง โหมดโทรศัพท์ โหมด Judgment ก็จะเห็นได้ว่าตัว Master License ก็จะดูมีโทนที่เข้มขึ้นมากกว่า SP License นะครับ แล้วเราก็ไปลองแปลงร่างกันดูเลย และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็น DekaMaster เมื่อกดที่ด้านบนอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นเสียงไซเรน ถัดมาโหมดโทรศัพท์ที่ชิ้นนี้ก็จะมีความพิเศษก็คือจะมีบทพูดของเดกะเรนเจอร์ทั้งห้ามาด้วย
エスパーしてみます。
ロジャー。そりゃないっすよ、ボス。電光石火でぶっ飛ばします。アメリカンジョークですか、ボス。さんぷんで任務完了します。その線で推理してみます。逆立ちして考えます。
エスパーしてみます。微妙かも。早くお風呂入りたい。パパッとやっつけちゃいます。
และ Judgment Mode ถัดมาก็มาลองเปรียบเทียบเสียงของ SP License กับ Master License กันดูบ้าง
さんぷんで任務完了します。
และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของ Henshin Tensho Master License ถ้าว่ากันตรงๆ ก็เป็นการย้อม SP License แต่เพิ่มรายละเอียดต่างๆเข้ามา ซึ่งด้วยธีมสีและความน่าสนใจของตัวละคร ก็ทำให้ชิ้นนี้เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ดูน่าเก็บสะสมกันนะครับ Master License นอกจากรูปแบบที่ผมเอามารีวิวนี้ ก็จะยังมีอีกรุ่นก็คือ Super Sentai Artisan ที่ลูกเล่นก็ต้องบอกว่าแสงสีเสียงสมจริงกันเลย แต่ก็ติดตรงที่ตอนนี้ก็หายากมากๆนะครับ ก็ต้องลุ้นกันว่าให้มีการรีออกมาใหม่ในรูปแบบของ Memorial Edition ก็น่าจะพอหาได้ง่ายขึ้นมากกว่านี้สำหรับใครที่สนใจ Master License ก็หากันได้ไม่ง่ายไม่ยาก แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยจะมาพร้อมซองเก็บเหมือนกับ SP License นะครับ ก็ต้องไปหาซื้อแยกเอา ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ